ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมฟิลนะครับ อยู่กับ LINE เกมเศรษฐีในอีเวนต์วันที่ 2 เดือน 7 นะครับผมเป็นอีเวนต์จี้ใหม่นะครับ ก็ จะเรียกว่าใหม่หรือเปล่าก็ไม่น่าจะใหม่นะผมว่านะ <laughs> ความสามารถมันก็ ไม่ได้เปลี่ยนไปมากจากอันเดิมนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะ ดีหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะไม่ดีนะครับดูทรงละ เมื่อฝ่ายตรงข้ามต่อพื้นที่ของฉันโอกาส 50 ขโมยการ์ดดวงที่มีของฝ่ายตรงข้าม เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 60% โดดไป 6 ช่องนะครับ โดดแบบโดดแล้วก็แบบ อีกฝ่ายตรงข้ามจะตามเรามานะคล้ายๆแบบ ก็รถไอ้นั่นนะครับผม รถบัสนะครับ แต่ว่ามี skill เพิ่มมานะ เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 82% ยกเลิกค่าผ่านทางจำกัด 2 ครั้งนะครับผม มันไม่เหมือนกันหรือเปล่าวะ อันนี้ได้ครั้งเดียว อ๋อ นี่ไง อ๋อ แบบไม่เหมือนกันครับ อันนี้เป็นรถบัสพระจันทร์นะครับ อันนี้เป็นรถบัส กับดักโลกพระจันทร์ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือน เมื่อฉันตกแลนด์มาร์คเมื่อฉันตกแลนด์มาร์คของฉัน หรือก่อสร้างโอกาสติดตั้งกับดักสปริง นะครับ โอเค 60% 65% คือติดกับติดตั้งกับดักสปริง แล้วก็ 60% นะครับเพื่อเคลื่อนย้าย6ช่องนะ โอเคแล้วก็มียกเว้นให้1ทีนะครับ ดูแล้วผมว่ามัน โหดไหม ผมว่าอันแรกโหดกว่าเนี่ย เล่นกับมันวอนอ่ะผมไม่รู้ว่าแบบมัน เวลามันดึงพื้นที่ดวงจันทร์ของมันวอนนะครับดึงมาปุ๊บแล้วมันจะขโมยการ์ดนี่คือโหดนะดึงมาแล้วขโมยการ์ดจะตายเลยเนี่ยชุดเดียวเนี่ยแต่ถ้ามันทำกันได้ก็โอเคอ่ะ โหดนะครับสองจี้นี้ โหดสำหรับมันวอนนะ แต่อาจจะไม่ได้โหดก็ได้แล้วแต่นะครับคนดูจะเลือกเลยผมมองว่ามัน งั้นๆนะสำหรับผมอะไม่ทำหรอกของตัวอันเนี้ย แล้วมาดูจี้ ที่เขาแถมมานะครับ แถมมากับอีเวนต์นี่แหละมาด้วยกัน วิธีการหาก็หา3ชิ้นเหมือนเดิมนะครับโอ้แล้วยากด้วยดิ ประเด็นเนาะ ถ้าปิดนะครับ1อันจะได้แสงมันวอนนะเดี๋ยวไปดูว่ามันแสงมันมีความสามารถอะไรเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวมาดูจี้ที่มาก่อน อ่ะ อุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึกอวกาศนะครับกลับมาแล้วนะ อันนี้ก็ดีอยู่นะครับแต่ไม่เท่าไหร่สำหรับผมนะอันนี้ก็ถ้าไม่มีบัตรเชิญก็เอามาใช้แทนได้นะครับ เมื่อฉันตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 61% จ่าย10 70% นะครับ70จ่ายเงิน70ของค่าผ่านทางหลัก อันนี้ก็เนี่ย อันนี้ก็น่าจะดีอยู่นะครับ ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีเกาะลอยฟ้าเลยก็ใช้อันนี้แทนอันนี้ก็ไม่ต้องไปต้องใช้แล้วนะครับเพราะมีรองเท้าโคมาแล้ว เมื่อทอยหน้าหลังนะครับโอกาสติดตั้งหลุมดำอ่ะ อันนี้ก็ถ้าไม่มีแบบลอยฟ้าเลยนะไอดีบ้านใหม่ก็น่าสนใจอยู่นะอันนี้นะครับผม หลักๆก็คิดว่าน่าสนใจน่าจะมีอยู่ไม่กี่ชิ้นแหละครับ แต่แนะนำให้ผ่านดีกว่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์นะครับ เล่นนะครับ ให้เราเล่นเกมเนี่ยมันก็จะได้มา หรือเปล่า ไม่ได้ ถ้าไม่ได้แสดงว่าต้อง login นะครับเป็นรายวันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าผมได้อันนี้มาอันหนึงแล้วอะแล้วไอ้นี่จะไปหาไหนวะ น่าจะเป็น login นะครับผมว่าน่าจะเป็น login รับเอาหรือเปล่าไม่แน่ใจ อีเวนต์ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวไปดูแสงมันวอนนะครับว่ามันโหดไหมถ้าปิดจีมาแล้วได้มา ผมว่ามันน่าจะเป็นการขโมย marble หรือเปล่า ของมันวอนอะ เนี่ย โอกาสป้องกันขโมย marble โอกาส 70% ทำลายการนางฟ้าของฉันทำลายการฟ้าของตู้ดิ <laughs> แล้วก็เมื่อถึงหลุมดำโอกาส45 40% นะเป็น45ให้เขาอีกแล้ว ย้ายทันทีนะครับเมื่อเพิ่มโอกาสทอย double 30เมื่อถึง เรื่องหันเราไม่ได้โอกาสจะยกเลิก โอเค ดีสุด คือตัดการ์ด แล้วก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับยกเลิก1ครั้ง โดยรวมนะครับ จี้ใหม่ดีไหม สำหรับผมนะมัน combo อยู่นะจี้ใหม่อ่ะ มัน combo ตรงที่ว่าเวลาเราโดดมาเนี่ย โดดขโมยการ์ด นะครับ โดดตามมาปุ๊บ เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกเป็นที่ของฉันปุ๊บใช่เราโดด6ช่องปุ๊บโดดเขาโดดตามมาปั๊บขโมยการ์ด ขังตัดการ์ด ตัดเลย แต่ จะเล่นกับตัวอะไรก่อนประเด็น มันก็เล่นได้หลายตัวนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมแบบ มันก็เป็นโจมตีแบบดูอย่าง ไอ้นี่ก็น่าสนใจนะครับผมว่า พระไพมณีครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ combo หรือเปล่าประเด็นนะ เราผมไม่แน่ใจว่าเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะติดหรือทับ skill อะไรหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าผมไม่พูดแล้วกันเพราะว่าถ้าพูดไปก็กลัวแบบ กลัวมัน ผิดอ่ะเพราะเราก็ไม่ได้เข้าใจ skill เยอะขนาดนั้นว่าแบบว่า ตัวนี้แม่ง skill ทับกับอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้นะพี่ๆน้องก็บอกผมได้นะเพราะว่าผมก็ ไม่ได้รู้เรื่อง skill ทับขนาดนั้นนะครับแต่ผมคิดว่าแบบ ถ้าเล่นกับมันวอนอะเวลาเราไปตกพื้นที่ดวงจันทร์อะใช่ปะแล้วเราดึงเขามาแม่งขโมยการ์ดติดอะแม่งแจ่มเลยนะเว้ย แบบขโมยเสร็จเฮียโดด combo รอโอ้โห เอ้ยถ้าเป็นเล่นนะโหนะมีค่าบันทางยกเลิกให้2ทีนะครับและกันโคได้ด้วยเนี่ย ถือว่าแจ่มอยู่นะ อ่ะโอเคนะผมตับอีเวนต์นี้โอ้โหโคตรยาวพูดอะไรยาวชิบหายเลยอีเวนต์เนี้ย <laughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็นี่รายการนะสำหรับอีเวนต์ใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมว่าอีเวนต์นี้ข้ามได้ข้ามเลยครับอย่าไปทำเลยผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ถ้าใครชอบก็จัดนะครับผม ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็ ส่วนโฆษณานะผมไม่แน่ใจว่ามันดีไม่ดีแต่ผมคิดว่าหลายคนก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะนานนะเนาะอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่ามันก็ แล้วแต่เกมอะแม่ง win นะคือได้ทั้งโฆษณาได้เงินจากโฆษณาแล้วก็ไม่ได้เงินจากผู้เล่นด้วยนะถือว่าคุ้มเกมมาคุ้มนั่นคนดูอย่างเราก็นะครับผม นั่นแหละโอเคผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับ